ครับสวัสดีครับกับมาพอ ทีมงานบางหน้าหวานน้ำตาลสมนะครับ มาเบิ่ง การนี่ครับเป็ด เป็นระเบียบของเป็ดครับ เดินเลี่ยงเลยครับนี่ครับ จะเดินเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงกันขึ้นไปเลยครับ เป็ดไล่ทุ่งของพ่อนะครับกับแม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดที่สองนะครับ ที่มันเดินมีระเบียบนะครับ เบิ่งเอาไว้นะครับ คนเฮาคือกันครับ ต้องมีระเบียบเรียบร้อยครับ จะบ่แตกแถวนะครับ เดินเป็นแถว ขึ้นนะครับ ขึ้นเรา ระยะทางก็ประมาณเกือบกิโลครับที่เป็ดเดินขึ้นมาครับ ก็ เบิ่งเอาครับนี่ครับ นะครับ ก็จะเดินนะครับ เดินเป็นเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ นี่ครับเบิ่งเอาครับ การเป็นระเบียบของเป็ดของสัตว์นะครับ ที่คนเฮาเลี้ยง มาครับ ก็ ฝากติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับ ทีมงานบักหน้าหวานน้ำตาลสมครับ ฝากเบิ่งนะครับ เบิ่ง คนเฮาที่ พูดกันมีความรู้กันทุกคน ก็ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนกับเป็ดนะครับ นะครับ ครับ นะครับชุดที่สองนะครับ มันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเราสามารถนับโตได้นะครับ แต่ละมือครับ ว่าเป็ดมีจำนวนเท่าไหร่ครับนี่ครับ ขึ้นให้นับเป็น นี่ครับโอ้นจะเดินมาทางบนครับเป็ดครับ เดินมาทางล่างหมดครับ เห็นบ่ครับโอ้น พุ่นนะครับ ที่มีดำๆหมดครับข้างล่างหมดนะครับ เป็ดขึ้นมาครับ นี่ก็เป็นระยะทางที่ค่อนข้างที่จะไกลเหมือนกันนะครับ ที่เป็ดเดินแต่ละมือนะครับ นะครับ ขึ้นไปเนี่ยครับ ก็คือเราเป็ดนะครับ ตรงนี้ ก็ ฝากให้พ่อแม่พี่น้องติดตามทั้ง YouTube นะครับ ฝากกด ติดตามนะครับ กดไลค์ Subscribe ครับ ฝากขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องที่รับติดตามผมอยู่นะครับ ขอบคุณครับ